สวัสดีค่ะ foodtravel.tv ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราเสนอเมนูน้ำพริกเห็ดรวมนะคะ เป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมของเห็ดหลากหลายชนิดเลยนะคะรับประทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะต้องไปเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ และส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ จะมีเห็ดฟางค่ะ เห็ดนางรมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นดอกเล็กนะคะ ตามด้วยเห็ดชิเมจิค่ะ ผักแกล้มนะคะ มีถั่วฝักยาว แตงกวา มะเขือค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ หอมแดง พริกขี้หนูแดง น้ำตาลทราย น้ำมะนาว และน้ำปลาค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ อย่างแรกที่ต้องทำนะคะ ก็คือเตรียมกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่เป็นเห็ด พริกขี้หนูแดง กระเทียมและหอมแดงนะคะนำมาย่างในกระทะค่ะ เริ่มแรกก็ใส่พริกนะคะ หอมแดงค่ะ กระเทียม เราจะย่างทั้ง3อย่างเนี่ยให้ไหม้แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ แต่นี้สีของการย่างเนี่ย ไม่ต้องไหม้มากนะคะ พอที่ ส่วนผสมเนี่ยเริ่มสุกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีเตาย่างนะคะ ก็สามารถใช้เตาย่างได้นะคะ แต่นี้เราทำในครัวที่ ห้องครัวเดี๋ยวนี้เนี่ยจะติดเตาได้ยาก เราก็จะใช้กระทะในการย่างได้เหมือนกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะจะต้องใช้ตะหลิวนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะสุกไม่ทั่วกันนะคะ แม้นเดี๋ยวจะด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะไหม้เกินไปค่ะ เราก็จะคั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คั่วพริก นี่คุณผู้ชมจะต้องดูด้วยนะคะ จะต้องได้สีประมาณนี้นะคะ จะทำให้น้ำพริกของเราเนี่ยเวลาโขลกมาแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ ทีนี้ก็พักในส่วนของ พริกกระเทียมกับหอมแดงไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาย่างเห็ดต่อนะคะ นำเห็ดทั้ง3ชนิดเลยนะคะ ลงในกระทะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ คั่วให้หอม และตอนนี้นะคะ เห็ดของเราก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มนิ่มลงแล้ว ตอนนี้เห็ดเริ่มหอมทีเดียวนะคะ ทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนี้เราจะต้องนำทุกอย่างเนี่ยมาโขลกรวมกันในครกค่ะ นำพริกนะคะ กระเทียมและหอมแดงที่เราคั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไปในครกค่ะ จากนี้ก็โขลกนะคะ การที่นำพริกกระเทียมและหอมนะคะ ไปคั่วในกระทะเนี่ยจะทำให้น้ำพริกเนี่ยมีกลิ่นหอมมากกว่า พริกสดกระเทียมสดนะคะ นี่คุณผู้ชมก็ต้องทดลองทำดูนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าถ้าเราไม่คั่วแล้วเป็นยังไงนะคะ สำหรับการทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงนะคะ ให้เป็นสูตรของคุณผู้ชมเองก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วถ้าชิมรสชาติออกมาแล้วอร่อยก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรเป๊ะๆเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้ค่ะ โขลกน้ำพริกพอหยาบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเติมในส่วนของเห็ดที่เราย่างไว้สักครู่นี้นะคะ ทีนี้ก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เห็ดยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งย่างเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะทำให้โขลกได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ช้อนนะคะ คลุกส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ระหว่างที่เราตำไปด้วยนะคะ ไม่ต้องตำจนละเอียดนะคะ เราจะตำแค่พอหยาบนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ สำหรับน้ำปลานะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อน้ำปลาร้ามาแล้วมีรสชาติค่อนข้างเค็มชิมก่อนนะคะ ถ้าเค็มมากพอก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ แต่วันนี้เราชิมแล้วปลาร้าค่อนข้างรสอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำปลาด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาต้มสุกนะคะ น้ำมะนาวค่ะ และน้ำตาลทรายนิดเดียวพอนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำพริกเนี่ยจะหวานนำซึ่งเราไม่ต้องการนะคะสำหรับน้ำพริกจะต้องเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานแค่ปลาแรมปลาแรมพอค่ะ นี่ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกเห็ดรวมจากนี้ก็นำจัดเสิร์ฟพร้อมกับผักสดต่างๆเลยค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็แค่ตักเสิร์ฟนะคะ คู่กับผักสดต่างๆเลยนะคะสำหรับเห็ดและผักสดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ อยากทานเห็ดชนิดไหนนะคะ ก็เอามาทำได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เห็ดตามที่เราบอกเป๊ะๆเลยนะคะ นี้เราก็จะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่คุณผู้ชมนะคะสามารถทำตามได้ง่ายๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการอัตราส่วนโดยละเอียดนะคะ แวะไปดูได้ที่ www.foodtravel.tv นะคะ เรามีอัตราส่วนโดยละเอียดของส่วนผสมทุกเมนูที่ทำใน foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ